ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
อยากรู้เหมือนกันว่าถ้ารู้แล้วจะยังไง
อืมจะโกรธถังซานเหมือนเดิมปะ
ท่านทำได้ยังไง เขาเป็นพ่อข้านะ ปีปีตง ข้าเกลียดท่านนะท่านไม่คู่ควรเป็นแม่ข้า
อืม
แล้วยังไงล่ะ เจ้าจะรักหรือว่าเกลียด ข้าไม่สนหรอก อีกอย่าง ด้วยฝีมือของเจ้าตอนนี้ ทำอะไรข้าไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
ทำได้อยู่แล้วแหละ
งั้นเหรอ
เขามาถึงด่านนี้แล้วเขาต้องมีอะไรบ้างแหละ
ถ้างั้นรสชาติของการถูกยึดอำนาจที่ด่านเจียหลิงล่ะ เป็นยังไง
หึ
ดูแล้วเหรอ ข้าเข้าใจแล้ว เชียนต้าหลิวหลอกใช้ข้า ขณะที่ข้าพยายามก่อตั้งจักรวรรดิรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่ง เขากลับส่งหกผู้ทำพิธีมายึดอำนาจข้าไป
อ่า
อื ม
ทั้งหมดนี้
ที่ด่านเจียหลิง
เพื่อเปิดทางให้เจ้าเป็นนายแท้จริงแห่งจักรวรรดิ
อืม
อืม
ไม่ได้ไปเสริมกำลังช่วยแต่ว่าจะไปยึดอำนาจแทน
เข้าใจช้าจังเลยนะ โลกนี้มีเพียงข้า ที่จะนำจักรวรรดิวิญญาณยุทธรวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่งได้ ส่วนท่านก็ จะค่อยๆสูญเสียอำนาจที่สุดหวงแหนไปทีละอย่าง จะได้รู้ว่า รสชาติความเจ็บมันเป็นยังไง <laughs> เด็กโง่ เชียนรุ่นเสวีย ตอนนี้เฮ้าเทียนเข้ามาช่วยเหลือเทียนโต อาศัยผู้ทำพิธีไม่กี่คนคิดว่าจะรับมือได้เหรอ
เออ
หากไม่มีความช่วยเหลือของข้า ใช้แค่ฝีมือของเจ้าล้วนๆคงสู้ถังซานไม่ได้ด้วยซ้ำ ไม่มีท่าน ข้าก็เอาชนะถังซานได้ คอยดูกันแล้วกัน <laughs> งั้นมาดูสิว่า จะเอาชนะข้าได้ไหม
อืม
เขตแดนมรณะ เขตแดนทูตสวรรค์
โอ้ย
โอ้โห
ทักษะที่8แสงแรก ทักษะที่8แห่งจักรพรรดิแมงมุมมรณะจักรพรรดิแมงมุมแยกร่าง
เอ้ย นี่อย่างเท่
แยกร่างแล้วเก่งทั้งสองร่างเลยอะ
ใช่ เหมือนร่างต้นแบบเลยอะ
โอ้โหโดนใส่ไม่ยั้งเลยอะ
ฝีมือของเจ้าถึงแค่ระดับนี้เองเหรอ ทักษะที่8แห่งจักรพรรดิแมงมุมฉีกวิญญาณเป็นตายพลังสุบิน
อืม
ทำไมเขาดูไม่ค่อยเก่งเท่าถังซานวะทั้งๆที่เขาอยู่ในระดับเดียวกันไม่ใช่หรอ
อืมไม่เก่งเพราะเขาไม่ค่อยมีวงแหวนเยอะเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ เออว่ะ
วงแหวนสีแดงก็ไม่เยอะเท่าถังซานไม่มีใคร
แล้วถ้าเขาขึ้นเทพเขาจะเก่งไหมเนี่ยเพราะว่าเหมือนทักษะเขาไม่ค่อยมีเลยอะ
แต่ตอนนั้นก็สูสีอยู่นะขนาด
ข้าจะแพ้
อ๋อเหรอ
ถังซานก็มีวงแหวน
ไม่ได้เด็ดขาดแพ้ให้นาง
ตอนที่เปิดเผยตัว
ยิ่งไม่มีวัน
โอ้ ใช่อะไรอีกอะ
น่าจะทูตสวรรค์ช่วยนี่แหละแสงของทูตสวรรค์ ตอนนี้เป็นไง
ยอมเป็นกระดูกวิญญาณซะ
อืม เลือกมาอยากอยู่ส่วนไหนของร่างกายถังซาน
อือฮึ
ซ่อนพลังตัวเองระหว่างที่สู้อย่างเชิงได้เป็นสัตว์ที่เจ้าเล่ห์จริงๆจากนี้ไป
เป็นเล็บไหม <laughs> กระดูกเล็บ
ข้าจะต้องบีบให้มันใช้ทักษะให้ได้ไม่งั้นข้าจะถูกมันชักนำให้หลงกล ทักษะที่3โซ่ตรวนใยแมงมุม
อืมไม่ได้ใช้นานนะอันนี้นะ แทบจะลืมท่านี้ไปแล้ว
โหลดทัน
หนีเลยไม่ง่ายนักหรอก
เร็วอยู่นะตัวเนี้ยเว้ย ทะลุไหม
การตัดด้วยธาตุลมและการกัดกร่อนด้วยธาตุมารทำลายใยแมงมุมที่ทนกว่าจักรพรรดิเงินครามได้เป็นเท่าตัว
โอ้โห
แกก็เก่งเกิน
มีธาตุสายฟ้าด้วยเหรอ แย่ละพลังจิตสำรวจถูกทำลายในพริบตา
ชื่ออะไรนะอุณทการอะไรนะ
เทพยักษ์มารอนธการ
เออ
ทักษะกระดูกวิญญาณหาสายปีศาจ วานเพชรฆาตเขี้ยวแหลกสังหาร
เจอ เขี้ยวแหลกสังหาร
ทุกการโจมตีของข้าไม่เข้าเป้า
เขาเร็วมากนะเขาหลบทัน เอา
เอา
กลัวมันไม่ตอบโต้ข้าจึงตั้งใจทำพลาดเพื่อล่อให้มันใช้ทักษะพอมันโจมตีก็จะมีช่องให้ข้าล็อกเป้าได้ฤทธิเดชวานเพชฌฆาตปีศาจเงินคราม
เอ้ย
โดนแล้ว
เออ
โดน
มันจะมึนงง3 วิ
โอ
โอ้โหเอาค้อนยักษ์ไปดิใช้ค้อนยักษ์หน่อย
้
เฮ้ย
โอ้ อู้
เออ
ลมปราณชั่วร้ายมากธาตุมารธาตุลมธาตุสายฟ้าสามธาตุรวมในร่างเดียวรับมือยากจริงๆทำไมมันต้านค้อนห้าวเทียนข้าได้อย่างนี้นี่เอง
ว้าว
ลมหายใจสีดำที่มันพ่นออกมาคงช่วยป้องกันมันคาดการณ์ได้แม่นยำแถมสร้างสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยม เทียบเท่าวิญญาจารย์สายควบคุมเก่งๆไม่มีผิด
เก่งมากเลยอะ
การโจมตีของมันแฝงด้วยไอมารที่รุนแรงพิสดารยิ่งนัก ไม่มีโอกาสอีกไม่ได้13ส่วนตรีศูนย์กระบวนที่1คลื่นลมไร้สิ้นสุด
มา ขัง8 วิเลยแล้วกัน
อย่าว่าขังไม่ได้นะโอ้ยหลบ หลบโคตรเร็ว
เจ้านี่ร้ายกาจมาก จะถูกเขตแดนกัดกร่อนไม่ได้13ส่วนตรีศูนย์กระบวนที่2ลอยชายพันปี
โอ้ เออ อู้
โอ้โห
เฮ้ยไม่ได้ไปไม่ได้เลยโดนดูดเหมือนพายุดูดอะ
โอ้ที่เรียก สัตว์มาแล้ว นั่นเหรอ
อุ้ย
นี่ไง
เริ่มไปไม่ได้แล้ว
มันตัวจริงอ่ะสัตว์วิญญาณ
โดนกดไว้
ธาตุลมธาตุสายฟ้าธาตุมารภาษาโจมตี
อู้ วานเพชฌฆาตเหรอ
เจ ใช่
การฝึกของเจ้าด้อยกว่าข้าไม่ใช่น้อยถึงจะมีพรสวรรค์เหนือกว่าแต่ยังไงก็ต้านทักษะเทพข้าไม่ได้เจ้าบาดเจ็บแล้วงั้นข้าจะรวมพลังจัดการเจ้าในคราวเดียว
อาวุธอะไรอีกอะ
แกล้งตายปะเนี่ยเอ้า
กรงเล็บเทพเชื่องช้าฟ้ามรกต
อุ้ย
โอ้
อะไรอ่ะ มันมีอะไรอ่ะที่ตาเมื่อกี้
แรงเฮือกสุดท้ายอย่างงี้เหรอหรือไง โอ้
อู้ มีแกล้งคุยด้วยเมื่อกี้ แกล้งบาดเจ็บอะไรเงี้ย
เออ
เฮ้ยหลบเหรอจะย่องเหรอ อะไรอ่ะ อุ้ย
ฮะ
อะไรอ่ะ
ข้าติดกับแล้ว
ดู
กำ อ้าวแล้วโดนดูดไปแล้ว40อ้าว
อะไรเนี่ยเขตแดนที่สองของมันเลย
กำคิดว่าเขาไม่เก่ง กักไว้นี่เอง
เย ต้องเข้าไปในหลุมของเขาอะ
อ้าวหายไปเลยทีเนี้ย
ไปสู้กันในที่ที่แบบพอได้เปรียบ
อ้าว40ก็มาไม่ได้แล้ว
เทพพยัคฆ์มารอนธการฉลาดมากคิดเล่นงานข้าตลอดพอข้าใช้ทักษะส่งพลังติดต่อกันชั่วขณะที่พลังวิญญาณเกิดช่องว่าง มันก็ระเบิดพลังทั้งหมดออกมาและข้าไม่ควรใช้ทักษะของต้าหมิงที่มันอาจคุ้นเคยโจมตีสุดท้ายอย่าประมาทหางโค้งมารของมัน
ชิ อ้าวมีหลายตัวเลย
ใช่
มันถูกดึงเข้ามาในเขตแดนของตัวเองด้วยเหรอ
อืมหายตัว้
อู
หรือมันเร็ววะ
เออว่ะ ไม่เห็นตัวเลยอะเห็นแต่ตา
อืม
อุ้ยเล็บ เล็บคมมากอะ นี่ไงหายตัวจริงๆด้วย
อืมยังดีที่ยังใช้วิญญาณหยุดได้
อ่า
ต้องใช้แล้วล่ะ
ข้างหลัง
ค้อนใหญ่
โอ้โห เออจะได้ใช้ทักษะที่เพิ่ง
ขอต้อนรับสู่สนามประลองชีวิต
ฮะ
อืม
เมื่ออีกฝ่ายตาย การต่อสู้ที่เดิมพันด้วยชีวิตนี้จึงจะยุติและออกจากห้วงมิติได้
อ้าว
อ๋อโอ้ท่านี้
โอ้โห
น่าจะเป็นท่าของมันต้องสู้จนตายอ่ะ
ต้องตายเลยอะตายกันไปข้างอะ
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตาย เออ